กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับดุ่ยภรัญนะครับดุ่ยภรัญนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเด่นนะครับเด่นให้หลักศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หลักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลักสิบนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้านะครับ หลักหน่วยนะครับ ห้า หก เจ็ด หก ห้า หก เจ็ด หกนะครับ เด่นนะครับหลักร้อยให้หลักศูนย์หลักสิบให้หลักหนึ่งหลักหน่วยให้หลักหกนะครับสามตัวนะครับ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง เจ็ด หก หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง เจ็ด หกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับดุ่ยภรัญนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก๋วยจับจ้านะครับก๋วยจับจ้านะครับ บนเด่นนะครับให้หลักเก้านะครับเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้านะครับชอบเก้าวันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เก้า ห้า เก้า หก เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า สี่ หก สี่ หก ห้า หก สี่ หก ห้า สามตัวนะครับท่านผู้ชม แปด เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หก สี่ ล่างจับชนนะครับ ล่างจับชนนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับก๋วยจับจานนะครับนำไปลุ้นไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ยังอยู่กับก๋วยจับจ้านะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่ง สิงหาหกห้านะครับสิบแปดหางชุดเต็มนะครับสิบแปดหางชุดเต็มนะครับท่านผู้ชมให้มานะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับก๋วยจับจ้าสิบห้าหางชุดเต็มนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคกระสวัสดีครับ